คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้มีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้เนี่ย ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็มี ทัศนะเกี่ยวกับรายวันนะครับ แบบฟอร์มใหม่นะครับ ก็ทัศนะรายวันของเราเนี่ยจะได้ทั้งหมด ห้า คู่ต่อวัน เช่น วี วี ไอ พี หนึ่ง สอง และผลงานพี่เสือที่อันดับที่ดีที่สุด หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็รวมไปทั้งหมด ห้า คู่ต่อวัน ใครอยากได้ทัศนะรายวันเนี่ยก็ แอดกันมาได้เลยนะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบรับอยู่นะครับ ก็วันนี้ขอไป ฟุตบอลอังกฤษนะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์ทิงแฮมนะครับ ก็คู่นี้มีอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะ ก็ราคาเนี่ย ราคาแรกเริ่มเนี่ยให้เชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยมาต่อหลังบ้านครึ่งครบลูกนะครับ จ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม และให้รอง ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ สองจุดห้า เท่านั้นจ่ายสูง ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า พูเสมออยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งลักษณะราคาตั้งต้นเนี่ยเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเชสเตอร์ฟิลด์ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ และราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังให้เจ้าบ้านต่อครึ่งครบลูกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเริ่มมีการขยับน้ำและจ่าย ศูนย์จุดแปดแปด และให้รองหลังบ้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าสาม ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยก็ยังนิ่งอยู่ปกติ แต่ว่าเริ่มปรับน้ำลงมานะ จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดสาม และจ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด และราคาพูเนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเริ่มขยับพูลงมานิดหน่อยก็คือให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหกสอง พูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะ สี่จุดเจ็ดห้า ซึ่งลักษณะพูราคาปัจจุบันเนี่ยเจ้าก็ยังให้ความสำคัญกับเจสเตอร์ฟิลด์หน้าของบอลเจ้าบ้านนะครับ พูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ เนี่ยก็ยังอยู่ในเรทของราคาที่ต่อครึ่งครบลูกนะ สนับสนุนอยู่ แต่ก็มันก็ไม่ขาดสักเท่าไหร่นะ ถ้าขึ้น สี่จุดกว่าอย่างเงี้ยน่าจะมีแบบคือชัดเจนเลย แต่ผมมองว่าพูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ เนี่ยกับให้หลังบ้านชนะ สี่จุดห้าศูนย์ ราคาตั้งต้นเนี่ย คือหลังบ้านมีโอกาส บุกมาทุบได้เลยนะครับ เพราะเหรียญราคาเนี่ยคือหลังบ้านสู้ได้นะครับ ส่วนสถิติเนี่ย ของของเจ้าบ้านเนี่ยก็คือแข่งไป สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิงคู่แข่งได้ สามสิบสาม ประตูเสียถึง สิบสาม ประตูนะรั้งอันดับที่หนึ่งนะครับส่วนหลังบ้านอันทิงแฮมเนี่ยก็แข่งไป สิบห้า นัด แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หก ยิงประตูได้ ยี่สิบแปด ประตูเสียถึง ยี่สิบสอง ประตูรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ หก นัดล่าสุดของเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเอามากๆเลยนะครับคือชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง ยิงคู่แข่งได้ถึง สิบห้า ลูกเลยนะเสียถึง สาม ประตูส่วนทีมหลังบ้านเนี่ยอัลทิงแฮมเนี่ย หกนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าผลงานไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงคู่แข่งได้ สิบ ประตูและเสียถึง สิบ ประตู ส่วนสถิติของคู่นี้เนี่ยเจอกันไปเจอกันไปทั้งหมด สอง นัดนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยชนะได้หนึ่งนัดแล้วก็ออกไปแพ้อันทิงแฮมเนี่ยหนึ่งนัดก็เรทราคาที่เชสเตอร์ฟิลด์ชนะได้นะคือเรทราคาปปนะยิงยิงครึ่งหลังชนะ หนึ่งศูนย์ ส่วนที่แพ้เนี่ยก็ออกไปเยือนแพ้ไปสามประตูต่อสองนั่นคือเรทราคาเสมอ ส่วนสถิติของเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยการเล่นในบ้านของปีนี้เนี่ยเจ็ดนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับคือไม่แพ้ใครเลยชนะห้าเสมอสองยิงคู่แข่งถึงสิบเจ็ดประตูเสียถึงเจ็ดประตูส่วนอัลทิงแคมเนี่ยออกไปเยือน ปีนี้เนี่ยออกไปเยือนแปดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงคู่แข่งได้สิบสี่ประตูเสียถึงสิบสามประตูถือว่า สองทีมเนี่ยต่างเก่งกันทั้งคู่คือเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยเก่งในบ้านส่วนอันทิงแคมเนี่ยก็เก่งนอกบ้านเหมือนกัน ส่วนถ้าเรามาดูเฉลี่ยจริงๆเนี่ยห้านัดหลังสุดที่แข่งเนี่ยหกนัดหลังสุดที่แข่งเนี่ยคือเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยยิงประตูคู่แข่งน่ะได้ สองจุดสี่ ประตูเลยนะต่อเกมเนี่ยแต่ว่าเสียประตูน้อยมากคือ ศูนย์จุดหก ต่อเกมส่วนอัลทิงแคมเนี่ย ตกเฉลี่ยเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยยิงคู่แข่งได้ สองจุดสอง ประตูเลยนะเสียแล้วก็เวลาเสียประตูเนี่ยจะเฉลี่ยเฉลี่ยเสียในการเสียประตูเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ซึ่งผมมองว่า นัดนี้น่าจะสู้กันมันนะครับส่วนถ้าเราดูสถิติการเย่าเยือนกันจริงๆอ่ะ คือถ้าเย่าเยือนเนี่ยของเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ย เวลาเชสเตอร์ฟิลด์ในบ้านเนี่ยตกนัดละ สองจุดสี่ ประตูเนี่ยนะยิงคู่แข่งอ่ะส่วนอัลทิงแคมเนี่ยออกไปเยือนอ่ะสถิติเนี่ยก็ตกยิงคู่แข่งได้ สองจุดสี่ เหมือนกันซึ่งผมมองว่าวันนี้เอาทิงแคมมาสู้ได้นะกับเรทราคาแบบนี้นะครับส่วน สถิติเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยผมมาให้ดูหลังบ้านก่อนหลังบ้านในการออกเยือนเนี่ยก็คือยิงคู่แข่งได้แล้วก็เสียคู่แข่งได้แต่ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยออกเยือนทั้งหมดห้านัดหลังสุดอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมีสกอร์ครึ่งแรกถึงสี่นัดเลยนะ และ นัดหนึ่งที่ไม่ยิงครึ่งแรกแต่ไปยิงครึ่งหลังเนี่ยคือออกไปเยือนเยโอวิลทาวคือจบ หนึ่งหนึ่ง มันอยู่ในเรทราคาที่เราต้องการสองประตูอยู่แล้วแต่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยออกสกอร์สูงสูงเต็มเวลาเนี่ยถึงสี่นัดออกต่ำหนึ่งนัดแต่จบด้วยเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็อยู่ในเรทราคาที่เราต้องการส่วนเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยในการเล่นในรังเหย้าเนี่ย ห้านัดหลังสุดของเจสเตอร์ฟิลด์เนี่ย ยิงคู่แข่งได้ทุกนัดเลยนะครับ เน้นย้ำว่ายิงคู่แข่งได้ทุกนัดนะและออกสูงเต็มเวลาสี่นัดเลย ออกต่ำอยู่หนึ่งนัดก็คือการเล่นในบ้านเจอคิดไลชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งผมมองว่าเจสเตอร์ฟิลด์เนี่ย มีดีกรีที่เก่งเรื่องในบ้านส่วนหลังบ้านน่ะก็มีดีกรีที่แข่งเก่งในเรื่องการออกเยือนซึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับผมมองว่าเอาทิงแคมมาสู้ได้นะครับส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ย สกอร์สูงแรกเปิดมาอยู่ที่หนึ่งลูกนะ จ่าย ศูนย์จุดเจ็ดแปด ให้ลอง หนึ่งจุดศูนย์หก ส่วนแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านเจสเตอร์ฟิลด์เนี่ยต่อปอปอจ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า และให้ลอง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาพูเนี่ย ราคาพูของ ของเจสเตอร์ฟิลด์เนี่ย พูเสมอของเจสเตอร์ฟิลด์เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า นะครึ่งแรกเนี่ยและให้เจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดสองเก้า และให้หลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ ซึ่งผมมองว่าด้วยลักษณะราคาที่ต่อเนี่ยราคาปัจจุบันและราคาราคาตั้งต้นเนี่ยประกอบด้วยแฮนดิแคปครึ่งแรกเรทราคาสูงแรกเนี่ยซึ่งผมมองว่าน่าจะมีสกอร์ครึ่งแรกให้เราเห็นเลยนะ เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยก่อนจะถึงเวลาตีสองสี่สิบห้าเนี่ยอาจจะมีการขยับในการไหลของราคานะซึ่งผมมองว่าเอาทิงแคมเนี่ยดีกีเนี่ยในการออกเยือนนะคือเก่งนะครับเจสเตอร์ฟิลด์ก็เก่งในบ้านซึ่งผมมองว่าคู่นี้เนี่ย เรทราคาที่ต่อครึ่งควบลูกเนี่ยผมมองว่าเอาทิงแคมเนี่ยสู้ได้นะเจสเตอร์ฟิลด์อยู่อันดับหนึ่งอะแต่แบกราคาแค่ครึ่งควบอะคือเจ้าก็ยังมองว่าแบบยังไม่ค่อยจะกล้าต่อเท่าไหร่แต่ถ้าแบกราคาหนึ่งลูกขึ้นเนี่ยยังพอได้คิดนะครับแต่วันนี้แบกราคาแค่ครึ่งควบซึ่งผมมองว่าเอาทิงแคมกับการจ่ายน้ำแบบนี้เนี่ยผมมองว่าหลังบ้านสู้ได้นะครับก็วันนี้นะครับลุ้นเสียประตูและได้ประตูทั้งสองฝั่งนะครับก็วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเจสเตอร์ฟิลด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเอาทิงแคมนะครับเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจเกี่ยวกับทัศนะรายวันเนี่ยก็ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ก็พี่หมาขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ